สวัสดีครับผมอยู่กับผม99ครับคุณผู้ชมวันนี้เจอที่ Sweet Bonanza เวอร์ชั่นธรรมดาเลยนะครับผมก็มีมาที่ 54,000 หน่วยครับ บ่อยครั้งนะครับที่ผมจะไปเล่นเกมเวอร์ชั่นพันหน่วยนะครับรอบนี้ขอจัดเวอร์ชัน original หน่อยแล้วกันนะครับคุณผู้ชม เริ่มที่ 4,000 หน่วยรอบแรกครับจะเป็นยังไงครับมีมาที่ 54,000 หน่วย อย่างน้อยๆก็ต้อง4 ซะ5ของดีเฮียเก็บไว้ใช้เถอะ <laughs> ผมไม่อยากจะคาดหวังเลยนะผู้ชม เอาแล้วไงรอบนี้ จะเป็นยังไง พกเกลือมาเต็มลี ลีนี้มีแต่เกลือ แต่จัดเบาๆก่อนนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไหลอยู่12 18 16 26บึมบัมไปดิครับผมโอ้โหรอบแรกรอดซะด้วย ทำเป็นเล่นไปครับผมรอบแรกอุ้ยเอาแล้วไง โอ้โหจังหวะนี้ เกินไปหรือเปล่าเฮีย เรียบร้อย พี่ใหญ่มาครับผม100หน่วยครับสุดของเกมนี้แล้วนะครับรอบนี้ เฮ้ยมันมาตั้งแต่รอบแรกเลยคุณผู้ชม เหลือจะเชื่อครับคุณผู้ชม โหรอบต่อไปไม่รู้จะมีแบบนี้หรือเปล่านะครับเนี่ย โอ้โหเสียดายจัดครับคุณผู้ชม รู้เรื่องครับผมจัดไปที่ 4,000 หน่วยอะนะ รอบนี้ขยับเลยลงท้ายด้วย4อันนี้เลย 14,000 หน่วยครับ Let's go ครับลุย บางทีก็ไม่คาด คิดนะครับว่ามันจะมาตั้งแต่รอบแรกเลยนะครับ เหลือจะรั่ว บึมบัมเลยเปล่าเนี่ยโอเคต้องอย่างนี้สิครับเฮีย ขอดีๆหน่อยนะ รอบนี้เกลือมาหลายเกมละเพิ่มอีก5รอบครับสุดจัด10 ครั้งอ่ะ อย่าวืดก็แล้วกัน ไหลไปอีกไหลไปเลย ต้องอย่างนั้นสิ เอาเรื่องเอาเรื่อง บึมบัมเลยหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ไหลไปอีกว่ายังไงล่ะครับเฮีย อย่ามาอำกันนะรอบนี้นะ เพิ่มมาขนาดนี้แล้วอ่ะรอบอ่ะ นี่ไงไหลไปอีกไหลไปเอาไม่ไหล โอ้ ไม่ยอมไหลครับ ไหลไปได้ไม่ไกลนะ เรียบร้อยเหลือแค่รอบเดียวครับ6หน่วย ฮัลโหลครับ ขนาดมีรอบมาช่วยนะครับก็ยังไม่ไหวครับคุณผู้ชม รอบนี้ขยับที่ 24,000 หน่วยละกัน ตึงเปรี้ยเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมเหลือจะเชื่อ ไปครับลุยอย่างนี้ องุ่นโอ้โหจังหวะนี้ต้องมีอะไรหล่นลงมาแล้วล่ะไม่มีครับ หย่องเลยถ้าเป็นแบบนี้ อีก3ที โอ้โห คงไม่ได้อำกันแล้วล่ะครับถ้าเป็นแบบนี้ ของแท้เลยนี่ว่า เกลือขนาดนี้ เรียบร้อยดีครับเฮีย ไปลุยต่อเลยครับรอบนี้จัดไปที่ 36,000 หน่วยเลยแล้วกันนะ all in ครับ สุดแล้วอ่ะ สุดซอยแล้วอ่ะคุณผู้ชม ไปลุยไป ก็คือมันมาดีตั้งแต่รอบแรกแล้วคุณผู้ชม รอบหลังๆก็ เริ่มเบาแล้วอ่ะเพิ่มรอบอีก5ครั้งครับ อย่าบอกนะว่าจะเอามาเผื่อว่าวทั้งหมดเลย เอามาปลอบใจไงสุดท้ายก็คือว่าวเหมือนเดิมอ่ะ หมอฟันไม่นัดพบเลยครับถ้าเป็นแบบนี้เอาเพิ่มอีก5รอบครับไป เพราะว่าว่าวเกินอ่ะ ก็คือว่าฟันว่าวไงครับคุณผู้ชม ไป อีก8ครั้ง มันไหลแบบเละมากเอา8อ่ะรอบนี้ว่ายังไง นี่ไงมันต้องอย่างนี้สิครับเฮีย โอ้โห ว้าวว้าวเอาเรื่อง นี่แหละที่ต้องการ คิดว่าจะไม่รอดซะแล้ว ไหลไปอีกไหลไปเลย ไหลอย่างกล้าหาญน่ะอีก2ทีครับ โอเค นี่แหละ 5,000 หน่วย เรียบร้อยครับคุณผู้ชมสุดท้ายก็กลับมานะครับคุณผู้ชม โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมรอบนี้ก็นั่นนะครับไม่ได้บึ้มบั้มอะไรขนาดนั้นนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าเกมมันยังตึงๆอยู่นะครับ ก็พอเลยแล้วกันนะครับผมไม่อยากไปแล้วมันอาจจะ ให้ผมได้ไปแก้ตัวในเกมใหม่นะครับแต่ถ้าจะให้แก้ตัวในเกมนี้มันคงไม่น่าจะให้แล้วแหละเพราะว่า เท่าที่เล่นมามันก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะคุณผู้ชม ถ้ามันจะลั่นมันจะลั่นตั้งแต่รอบแรกไงแต่มัน ผมผิดพลาดตรงที่ว่า ถ้าผม ลงตั้งแต่รอบแรกแบบเยอะหน่อยก็น่าจะ นั่นแหละครับบึ้มบั้มซัมเบ้ไปแล้วนะครับแต่รอบนี้ก็ยังถือว่าโชคดีนะครับที่ยังกลับมาได้ครับคุณผู้ชมเหลือจะเชื่อ